สวัสดีครับทุกคนนะครับ เจอกันเช่นเดิมนะครับ ผมต้นนะครับ <coughs> เมื่อคืนเราให้ไปสี่คู่เนาะครับ เข้าเต็มทุกคู่ต้องบอกอย่างนั้นนะครับ ก็อิ่ม เป็นสัปดาห์แล้วนะครับ ก็คือว่าอิ่มอิ่มอิ่มเอมนะครับ กันทุกคนนะครับ <coughs> สำหรับสี่คู่วันนี้ก็จะเป็น ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งหมดสี่คู่เลยนะครับ วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ นี่ผมอยู่บ้านบอสนะครับ ก็ บรรยากาศหกร้อยล้านนะครับ มาดูว่าบรรยากาศหกร้อยล้านวันนี้จะทำให้ บอลเรารวยไหมนะครับ บอลเรารวยไหม ก็ ตั้งใจฟังนะครับ เพราะว่า เสียงรบกวนก็มีค่อนข้างเยอะนะครับงั้นเราวันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศ นะครับ กันอยู่ในที่โล่งนะครับ เสียงอาจจะแทรกเยอะก็ลองลองตั้งใจฟังดูครับ น่าจะได้ยินเสียงกันชัดเจนนะครับ คู่แรกวันนี้นะครับ คู่แรกวันนี้เป็นบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจริงๆสี่คู่ก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งหมดสี่คู่เลยนะครับ คู่แรกวันนี้จะเป็นคู่ระหว่างอัตตาลันตานะครับ เจอบียาริวนะครับ วันนี้อัตตาลันตาเปิดมาบังคับชนะแล้วก็ไหล อัตตาลันตาด้วยนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าวันนี้บอลบอลยุโรปเนี่ย บียาริวมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ ราคาที่ถูกต้องมันควรจะเป็นนั่นแหละ ราคาที่เปิดมาถูกต้องแล้ว ผมว่าราคาที่ไหลเนี่ยน่าจะเป็นไหลเพราะว่าตัวอัตตาลันตาเนี่ยบังคับชนะ ถึงจะ เขาเรียกว่าอะไรถึงจะเข้ารอบนะครับ แต่บียาริวต้องการเสมอก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมก็เลยมองว่าบียาริวอ่ะเวลาเล่นบอลยุโรปเล่นได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยูฟ่าหรือว่ายูโรป้าแชมเปี้ยนลีกผมว่าวันนี้บียาริวไม่แพ้นะครับ ให้เชียร์บียาริวนะครับ จะไม่แพ้เป็นอย่างน้อย คู่ที่สองจะเป็นคู่ระหว่างซันบวกนะครับ เจอกับลิวนะครับ จากฝรั่งเศส วันนี้ลิว ต้องการแค่ผลเสมอ นะครับ ผมคิดว่าทำได้นะครับ ไม่เหลือมาก่อนแรง แล้วช่วงหลังลิว ฟอร์มดีนะครับ ทั้งในลีกเองหรือในช่วยถ้วยนี้เองนะครับ แล้วในลีกเองก็ฟอร์มก็เริ่มกลับมานะครับ เข้าสู่สภาวะที่ ปกตินะครับ เริ่มดีขึ้นดีขึ้นผมมองว่าวันนี้ วบบวกเองนะครับ ต้องเรียกว่าวบบวกนะครับ เมื่อกี้พูดผิดว่าเป็นซันบวกนะครับ เป็นวบบวก วบบวกเองเล่นในลีกฟอร์มแย่นะครับ แล้ววันนี้เล่นถ้วยใหญ่ เจอกับลิวที่ตอนนี้กำลังฟอร์มดีนะครับ วันนี้ลิวทำได้นะครับ อย่างน้อยหนึ่งแต้มนะครับ ลุ้นสามแต้มเอาให้เชียร์ลิวนะครับ คู่ที่สามจะเป็นคู่ระหว่างซันบวก นะครับ เจออ่า เซบีย่านะครับเลสบูซันบวกเจอเซบีย่า เซบีย่ามาต่อเล็กน้อยนะครับ อ่าก็คือถ้าเสมอคนที่เชียร์เซบีย่าก็เจ็บตัวไปนะครับแต่ผมมองว่าวันนี้ เจ้าบ้านนะครับซันบวกเองก็ ไม่ใช่หมูนะครับที่เซบีย่าจะ มาเยือนแล้วสามารถชนะกลับออกไปได้แล้วซันบวกวันนี้ ขอแค่เสมอ นะครับขอแค่เสมออย่างน้อยไม่แพ้แน่ๆนะครับวันนี้ผมมองว่าซันบวกไม่น่าจะมี ถึงแพ้ในบ้านนะวันนี้เต็มที่ก็เสมอ นะครับหนึ่งแต้มต้องมีลุ้นชนะในบ้านเพราะฉะนั้นให้เชียร์ซันบวก แล้วก็คู่สุดท้ายเป็นคู่ระหว่างเบนฟิก้ากับดินาโมเคียฟนะครับเบนฟิก้าเบนฟิก้าเนี่ยต้องการผลชนะแน่นอนนะครับเบนฟิก้าต้องการผลชนะแน่นอนแหละ แต่ว่าเคียฟเองก็ ถือว่าเป็นสายแรกสายบุกนะครับราคาเปิดแฮนดิแคปเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงนะครับต้องยิงขาดถึงสองเม็ด นะครับทั้งทั้งที่ผลแค่ชนะหนึ่งเม็ด ก็เพียงพอสำหรับเบนฟิก้านะครับผมมองว่าวันนี้ถ้าเราไปที่แฮนดิแคปเนี่ยโอกาสเสี่ยงเนี่ย ก็สูงนะครับชนะแหละแต่ว่าจะชนะ ถึงแฮนดิแคปไหมอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็เลยมองว่าแต่ว่าคู่นี้ยังไงก็ยิงกันเยอะนะครับยิงกันเยอะเพราะนั้นราคายิงกันสามเม็ดเพียงพอเนี่ยผมมองว่าวันนี้ถึงสามประตูนะครับถึงสามเม็ดนั้นให้เชียร์ที่สกอร์สูงเพราะฉะนั้นเบนฟิก้าให้เชียร์สกอร์สูงนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปกันสี่คู่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันนี้นะครับคู่แรกนะครับผมอตาลันตาเจอเบียเรียลนะครับให้เชียร์เบียเรียลนะครับจะไม่แพ้วันนี้นะครับเลดบูซันบวกเจอเซบีย่าให้เชียร์เลดบูซันบวกนะครับแล้วก็วอฟบวกเจอลิวนะครับให้เชียร์ลิวนะครับแล้วก็ เบนฟิก้าเจอดีนาโมเคียฟให้เชียร์สกอร์สูงวันคู่นี้มีถึงสามเม็ดนะครับ สี่คู่วันนี้นะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ กดไลค์ นะครับที่สำคัญกดไลค์เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วกันนะครับอ่าสำหรับคนที่ยังไม่ติดตามก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปขึ้นมาก็จะ แจ้งเตือนไปที่ท่านว่าคลิปอาจารย์ต้นมาแล้วนะก็เข้าไปสอดส่องกันแล้วก็เข้าไปรับฟังกันได้นะครับนี่บรรยากาศหกร้อยล้านวันนี้ขอให้เรารวยหกร้อยล้านนะครับบ้านบอสนะครับบ้านบอสนะครับโอเคนะครับขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ